สวัสดีตอนเช้านะคะ หนาวมาก วันนี้จะพาไป Parliament ตอนนี้ฝนก็ปรอยๆนะคะ มีหมอกแล้วก็มีฝนด้วยดู ถ้าเทียบกับเอ่อมองเทอร์โนเอลหรือว่า Christmas market ที่มองเทอที่นี่ก็จะ แบบว่าโล่งเลยแบบว่า แต่ละแถวนี่ก็จะมีเว้นระยะไว้ให้คนเดินเยอะหน่อย ที่มองเธอมันก็จะดูอบอุ่นแล้วมันจะมีของเยอะกว่า จริงๆแหละ Christmas market ที่มองเธอนี่คือที่สุดในยุโรปแล้ว อืม ที่เยอรมันก็สู้ไม่ได้คือเราไปดูเขาเล่นสเก็ต เอ้ย เล่น เออใช่ <laughs> เล่นสกี เอ้ย เล่นสเก็ต ใช่ใช่ถูกแล้ว ตรงโน้นดีกว่านะคะ โอเค พอหอมปากหอมคอกันไปแล้วนะคะ ตอนนี้เดี๋ยวเราก็ไป ไปคาเฟ่ไปทาน อ่า brunch กันไม่ใช่อาหารเช้าแล้วก็ไม่อาหารเที่ยงซะทีเดียว มื้อแรกของวันนะคะ ไปกันเลย ทุกคนเรามาถึงแล้วนะคะ คาเฟ่ vangogh เนี่ยอยากมามาก อยากพาเอ็กโคมาเพราะเอ็กโคชอบ vangogh มากๆ มันเป็นคาเฟ่นั่งข้างนอกได้ด้วยแต่ว่าตอนนี้อากาศหนาวมากนะคะ แทบจะติดลบเลย ก็เลย เดี๋ยวพาดูบรรยากาศนะ เราเข้าไปข้างในกัน ตอนนี้เราก็มาอยู่กันที่ vangogh คาเฟ่นะคะ เห็นรูปภาพข้างหลัง ก็สั่งอาหารไปแล้วนะคะ เดี๋ยวก็ รออาหารแล้วก็ไปดูกันว่าจะอร่อยไหม นี่ นี่นะคะ เราสั่งของหวานเป็น ชีสเค้ก vangogh อันใหญ่มาก ใหญ่กว่ามือเจนอีก คือว่าห้องน้ำเขาทำเป็น regardless gender นะคะ คือว่าเพศไหนก็เข้าได้ เพราะว่ามันเป็นแบบแบบปิดเลยอะ ห้องน้ำสวยจัง ก็คือแบบมีทุกอย่าง ตรงนี้ มาเติมลิปแป๊บนึงโอเคเดี๋ยวเราให้ดูนะคะ ทุกคนเขามีใบเขามีใบ your name อ่ะ อยากได้ แต่ไม่ใช่ภาษาอังกฤษ อ่านแล้วดูหนังก็แล้วชลฟิน มีเรื่องไหนที่เรารู้จักอีกไหมนะ นี่ไงเรื่องนี้ทำเป็นหนังด้วย เจ้าชายน้อย อะไรไม่รู้อะไรที่เป็นหมาฉันชอบหมดแล้วก็มีขายเป็นเครื่องชามเป็นอะไรด้วยนะคะ เป็นเหมือนซีเอ็ดบุ๊กอะ แต่ชอบมาก มีไวน์ด้วยอะคือแบบเป็นร้านหนังสือที่ใหญ่มาก ชอบแบบว่าร้านหนังสือบรรยากาศแบบเนี้ย ซีเอ็ดทำยิ่งใหญ่ขนาดนี้ก็แบบยอมชูหกนิ้วให้เลย Saint George Church นะคะทุกคน ว้าวนะคะ ที่นี่เขานี่ famous เรื่อง painting นี่ สวยมากอ่ะ คือสีสดมากนะคะทุกคน โอ้ยไม่ขอ แต่ว่าสวยมาก สวยสุดๆเลย มาดูฝั่งนี้กันบ้าง มันสีสดมากอะทุกคน คือ Amazing สุดๆ ทำให้สีคงทนแบบนี้ได้ยังไงอยู่นานๆ โบสถ์ที่นี่ก็คือจะมีคุณพ่อประจำอยู่ตลอดเลยนะคะ ถือว่าการดูแลรักษาคือดีมากอะ โอ้หนาวมากนะคะทุกคน มืดด้วย อากาศไม่เป็นใจเลยอะหนาวแบบหนาวสุดๆ เราจะไปโรมาเนีย อ่าโรงละครนะคะ ไปดู สถาปัตยกรรมกัน เข้าได้ไม่ได้ไม่รู้บางครั้งก็เข้าได้บางครั้งก็เข้าไม่ได้เห็นในรีวิวในเน็ตเขาบอกมา นี่ก็เดินมา ยี่สิบ นาทีแล้วนะคะ โอเค นี่นะคะ zoom in เราก็จะได้ว่า โลมา เอเทนอะไรสักอย่างโรมัน ก็คือ สวยอยากเข้าไปข้างใน โอเคนะคะ เราก็ดูโชว์จบไปแล้วนะคะ ก็จริงๆตึกเนี้ยเขาบอกว่าเป็นตึกที่สวยที่สุดใน Bucharest เออข้างในก็จริงๆแหละ แต่ว่าเขาไม่ให้ถ่ายรูป อืม คนสร้างสถาปนิกเป็นชาวฝรั่งเศสนะคะ ชื่ออัลเบิร์ต แกลเลอรอนนะคะ <laughs> อืม แล้วก็ข้างในก็จุได้ประมาณ แปดร้อย คนนะคะ สวยมากแต่คิดว่าสวยสู้ที่แบบที่วิกตอเรียฮอลล์ที่ ที่เจนีวาไม่ได้นะคะ Bucharest มันก็เมืองเก่าอะเนาะ ได้เท่านี้ก็ถือว่าสุดๆแล้ว ตอนนี้ก็เดินกลับที่พักนะคะ วันนี้ไม่มีโชว์น้ำพุว่าถามถามพนักงานแล้วเขาบอกว่าที่จัตุรัสใจกลางเมืองโชว์น้ำพุมัน ไม่มีในเดือนนี้นะคะ ส่วนใหญ่มีถึงรอบสุดท้ายก็จะเป็นเดือน ตุลาคม ตอนนี้มันธันวา บรรยากาศตอนกลางคืนดีมาก ดีกว่าเมื่อเช้าที่เรามาเยอะมาก ปกติเขาก็ควรมากันตอนกลางคืนเนาะ เรามาเช้า ไม่มีอะไรจะซื้ออะ Christmas market ขนมก็อิ่มมาก ตอนกลางวันกิน ใน ร้านคาเฟ่ vangogh ไป ตอนนี้ก็หนาวมากเลยว่าจะซื้อน้ำนะคะ เดี๋ยวไป ไว้ไปใส่กาต้มน้ำต้มชา ชงชากินนะคะ ชงชาดื่มพรุ่งนี้เช้า โอเคเอาเป็นว่า ไปซื้อของแล้ว แล้วไปเจอกันประเทศอื่นแล้วกัน เพราะประเทศนี้มันไม่ค่อยมีเที่ยวที่เที่ยวเยอะเท่าไหร่ โอเค บ๊ายบาย